ร้านโรตีเจ้าเก่าปรับตัวตามภาวะเศรษฐกิจ จากโรตีมะตะบะเมนูพื้นถิ่น เพิ่มทางเลือกลูกค้าสายรักผลไม้ สู่เมนูโรตีสับปะรด โรตีมะพร้าวอ่อนขายยกลูก และโรตีขนุน โรตีลูกชิดให้ได้ลิ้มลอง จากภาวะเศรษฐกิจส่งผลให้หลายร้านต้องมีการปรับตัว เพื่อสร้างความแปลกใหม่และจูงใจลูกค้าให้มากยิ่งขึ้น การสร้างสรรค์เมนูพื้นถิ่นให้มีความหลากหลาย เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยได้เข้ามาลิ้มลอง แต่ก็ไม่ทิ้งเมนูดั้งเดิมอย่างที่ร้านโรตีมะตะบะหน้าพศ ริมถนนสตูลธานี ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ ตำบลพิมาน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ร้านเก่าแก่กว่า 26 ปีที่มีเมนูขึ้นชื่ออย่างโรตีมะตะบะ มาวันนี้ได้มีการสร้างสรรค์เมนูโรตีให้มีความหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ามากยิ่งขึ้น โดยล่าสุดทางร้านได้มีการรังสรรค์เมนูโรตีสับปะรดที่ยกมาทั้งลูกให้ลูกค้าได้รับประทานกันอย่างจุใจ และได้รสชาติของสับปะรดอย่างแท้จริง โดยการผสมผสานเนื้อโรตีกับเนื้อสับปะรดได้อย่างลงตัว ซึ่งทางร้านนำสับปะรดมาเป็นส่วนผสมคลุกเคล้าเข้ากันกับนมข้นหวาน ราดไปบนเนื้อโรตีแผ่นบางเบาบนกระทะ จากนั้นห่อด้วยเนื้อสับปะรดเข้าด้วยกัน ทำให้ความเปรี้ยวของสับปะรดตัดกับความมันแก้เลี่ยนได้ นอกจากนี้ยังมีเมนูโรตีลูกชิด ผลไม้พื้นถิ่นที่นำมาปรุงเป็นส่วนผสมกินกับโรตีได้อย่างลงตัว และยังมีหลากหลายเมนูอย่างโรตีขนุน และที่เป็นไฮไลท์ของทางร้านอีกหนึ่งชนิดคือ โรตีมะพร้าวอ่อนที่ยกเสิร์ฟกันมาทั้งลูกเช่นกัน
เป็นมายังไงคะ
ครับพยายามหาของที่มี ในพื้นที่ในจังหวัดสตูลนะครับ แล้วเอามาแปรรูปให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ
การที่เสิร์ฟทั้งลูกนี้ยังไงคะ
ดูแล้วมันน่ารับประทานครับจูงใจลูกค้าครับ
ก่อนหน้านี้เป็นไงคะเรามีเมนูอะไรมา
โรตีมะพร้าวครับ ก็ตอบรับลูกค้าดีมากครับ ลูกค้าสั่งกันเยอะครับ
ก็มีโรตีอะไรอีกคะ
โรตีลูกชิดครับ เป็นของ ที่หากินง่ายครับเรามาทำโรตีก็ ราคาก็โอเคครับไม่แพงมาก
ต้นตำรับของทางร้านเลยก็คือที่ลูกค้ามาต้องสั่งคืออะไร
มีโรตีมะตะบะครับโรตีมะตะบะแล้วก็โรตีขนุน ครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารก็พวกผัดไทยกุ้งสดนะครับ ครับ แล้วก็พวก ขนมจีนแกงเขียวหวานครับ ครับ แล้วพวกข้าวต้มครับมีกุ้งปลา มีไก่ ครับ
โรตีสับปะรดก็ จะมีส่วนผสมของโรตีแล้วก็ ตีด้วยไข่แล้วก็ใส่เนื้อสับปะรด แล้วก็โรยด้วย สับปะรดเสร็จ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆมันทำให้แก้เลี่ยนได้ดี
ปกติเป็นลูกค้าร้านนี้มานานหรือยังคะ
มากินบ่อยมาก <laughs> มากินบ่อยมาก
สำหรับลูกค้าที่ร้านโรตีมะตะบะหน้าพศ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าดั้งเดิมที่ทานกันมาตั้งแต่เด็กจนโต ด้วยเจ้าของร้านใจดีชอบแถมอาหารทานเล่นให้บ่อยครั้ง และเจ้าของร้านมีความเป็นกันเองกับลูกค้าด้วย ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าจะเน้นลูกค้าขาประจำขายในจังหวัดมากกว่านักท่องเที่ยว หลายคนที่เป็นลูกค้าก็มาทานกันตั้งแต่เด็กจนโต สำหรับโรตีมะตะบะราคา 40 บาท โรตีสับปะรด 60 บาท โรตีมะพร้าวอ่อน 60 บาท โรตีขนุน 35 บาท และโรตีลูกชิด 50 บาท นอกจากนี้ทางร้านยังเคลมว่าร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสและผงปรุงรสทุกชนิดด้วย เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจโรตีมะตะบะหรือโทร 096-651-5977 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจส่องใต้นิว แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารในจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน